สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสองพี่น้อง D&P นะคะ อันนี้หลังจากที่เราส่งเตานะคะ เตาวาฟเฟิลเรานะคะ เตาวาฟเฟิลจิ๋วนะคะ ไปส่งซ่อมนะคะ ที่บริษัทเซอร์กิตเซ็นเตอร์นะคะ อันนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วนะคะ ประมาณเกือบประมาณสองเดือนนะคะ เรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ หลังจากที่เราส่งเตาไปซ่อมแล้วเป็นยังไง เรามาแกะกล่องกันเลยจ้า เลย นี่นะคะ เพื่อนๆคนไหนมีปัญหานะคะ สามารถส่งเตาไปซ่อมได้ตามที่อยู่ที่ที่ถ่ายให้ดูนี้นะคะ เพราะว่าเตาเราเวลาเราทำเนาะใช้ไปประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนนะคะ เตาก็จะเริ่มติดแล้วนะคะ เตาเริ่มมีปัญหาขนมก็จะไม่เป็นชิ้นนะคะ เราก็เลยส่งเตาไปซ่อมนะคะ นี่ ขั้นตอนการส่งซ่อมนะคะ เริ่มแรกเราก็ส่งไปตามที่อยู่ที่ที่ให้ไว้นี้นะคะ พอเตาไปถึงนะคะ เจ้าหน้าที่ที่เราส่งซ่อมนะคะ เขาก็จะโทรมาแจ้งเราว่าเขาได้รับเตาวาฟเฟิลหรือเตาอะไรที่เพื่อนๆส่งไปนะคะ อ่า ถึงแล้วนะคะ เราจะทำ อ่า เขาจะซ่อมให้ใช้เวลากี่วันนะคะ พอใกล้เสร็จพอเขาเช็คว่าเตาเรามีปัญหาส่วนไหนบ้าง มีปัญหาตัวเตาตัวสายนะคะ เขาจะโทรมาแจ้งเรานะคะว่า ประมาณกี่วันนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่นะคะ อันนี้นะคะ นี่มีใบเสร็จด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูใบเสร็จนะคะว่าสองเครื่องนี้จะเป็นราคาเท่าไหร่นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะ อันนี้เขาซีลมาให้อย่างดีเลยนะคะ กันเตานี้นะคะ นี่ เราเพิ่งมาได้รีวิวนะคะ เพราะว่าเราส่งนี้นะคะ เขาเซฟเตาให้เราอย่างดีเลยนะคะ นี่ ก็มีอุปกรณ์ที่เขาทำนี้นะคะ ที่แกะ นี่นะคะ นี่เรามาดูกันผลลัพธ์นี้นะคะ เขากันกระแทกอะไรมาให้อย่างดีเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ บางคนแบบมีเตาหลายเตาแล้วจะซื้อใหม่ไปเรื่อยๆ มันก็เตาก็จะเต็มบ้านนะคะ เราก็เลยลองใช้วิธี อ่า ส่งเตาไปซ่อมดูนะคะ ตอนนี้ของเราก็มีประมาณหกเจ็ดเครื่องแล้วนะคะ เตาเรานะคะ พอเตาเราติดนะคะ เราก็ซื้อใหม่นะคะ เราก็เลย เออ ลอง ลอง ลองเอาไปซ่อมดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อืม นี่นะคะ เขากันซีลมาให้อย่างดีนะคะ ลองกันกระแทกมาให้อย่างดีเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนตัดสินใจหลังจากที่ทำขนมไปบ่อยๆ เตาติดหรือเตามีปัญหาจะซื้อดี จะซื้อใหม่ดีไหมนะ หรือจะลองส่งซ่อมดูนะคะ นี่เราก็มารีวิวให้ดูกันนะคะ นี่ เรามารีวิวให้ดูกันหรอก นี่นะคะ เพราะเราทำขนมแรกๆเตาเรามันอาจจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ อันนี้พอเราใช้ไปเรื่อยๆใช้งานทุกวันเราขายขนมทุกวันนะคะ เตาเราก็เริ่มมีปัญหานะคะ เตาไม่มีไม่ค่อยร้อนบ้างละ ขนมติดเตามั่งละ ใช้เวลานานในการอบขนมบ้างละนะคะ หากมีปัญหาอะไรเราก็สามารถโทรไปสอบถามเขาได้นะคะ ว่าเตาเรามีปัญหาตรงนี้เขาซ่อมได้ไหมหรืออะไรยังไงนะคะ สามารถโทรไอสามารถติดต่อสอบถามเข้าไปได้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดู ดูอีกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ชื่อที่อยู่นะคะ นี่นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ตามนี้เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เขาแบบว่าซีลมาให้อย่างดีเลยนะนะคะ เตาหลังจากที่เราไปซ่อมมานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่าค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่นะคะ เผื่อจะได้พิจารณานะคะ ว่าจะส่งซ่อมดีหรือจะซื้อเตาตัวใหม่ดีนะคะ เราก็มาแกะกันให้ดูเลยค่ะ อันนี้เราส่งซ่อมสองตัวนะคะ นะคะ เผื่อเพื่อนๆบางคนลองทำทุกวิถีทางแล้วว่าเตายังติดอยู่ เตายังมีปัญหาอยู่ จะทำยังไงดี นี่นะคะ นี่เขาซีลมาให้อย่างดีมากเลยค่ะ เหมือนได้เตาใหม่เลยนะคะ นี่ แกะกันให้ดูเลยนะคะ อืมค่ะเขาซีลมาให้ดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราแบบถ้าเตาเรามีปัญหา ถ้าเราซื้อใหม่เรื่อยๆ เตาที่เราใช้ไม่ได้มันก็จะเต็มบ้านนะคะ เราก็เลยเออลองครั้งนี้ลองตัดสินใจลองเอาซ่อมดูนะคะ นี่นะคะ นี่พอเปลี่ยนสายไฟให้ด้วยนะคะ นี่เปลี่ยนเป็นสายไฟโอ้ นี่นะคะ หลังจากซ่อมมา นี่ ให้ดูชัดๆเลยนะคะ อันนี้เหมือนได้อันใหม่เลยนะคะ นี่นะคะ นี่ นี่ เหมือนเอี่ยมใหม่เลยนะคะ เหมือนได้เตาใหม่เลยนะคะ ปกติเตาใหม่ถ้าเราซื้อก็ประมาณ สองพัน นะคะ หรือ สองพัน กว่า แล้วแต่ที่ แล้วแต่ แล้วแต่ยี่ห้อนะคะ นี่นะคะเขาเปลี่ยนสายไฟอะไรให้ใหม่หมดเลยนะคะ อันนี้ของเราเปลี่ยน เปลี่ยนตัวเคลือบนี้นะคะ ตัวเคลือบอันนี้กับสายไฟนะคะ นี่นะคะเขาเปลี่ยนสายไฟให้ใหม่นะคะ นี่ เหมือนได้เตาใหม่เลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวลองมาดูใบเสร็จกันนะคะว่าเตาซ่อมมันราคาเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ เหมือนเราได้เตาใหม่เลยนะคะ ของเราซ่อมทั้งสองตัวนะคะ อีกตัวหนึ่งเรายังไม่ได้แกะเนาะ เราแกะให้ดูหนึ่งตัวก่อนนะคะ นี่ ว่าราคาซ่อมมันอยู่เท่าไหร่ แล้วก็เขาเอาของ ของที่เขาแกะอย่างนี้นะคะ เขาก็คืนมาให้เราด้วยนะคะ เป็นสายไฟนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนสองอย่างนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูว่าราคาเท่าไหร่นะคะ เขามีใบเสร็จแจ้งมาให้เราเรียบร้อยเลยนะคะ นี่นะคะ
เราก็มาดูใบเสร็จกันเลยนะคะว่าค่าซ่อมเตา วาฟเฟิลจิ๋วของเราสองเครื่องนะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะเขาจะแยกเป็นบิลให้หนึ่งบิลต่อหนึ่งเตานะคะ นี่เตาแรกก็จะเป็น นี้เขาจะบวกค่าส่งพัสดุไปด้วยนะคะ อันนี้เขารวมทั้งสองเครื่องแล้วนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ แล้วก็จะเป็นชุดสายไฟนะคะ ในเครื่องนะคะสองร้อยห้าสิบแล้วก็ตัวเคลือบนี้หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ บิลแรกก็จะอยู่ที่หนึ่งพันแปดสิบบาทนะคะ ส่วนบิลที่สองก็จะเป็นชุดสายไฟในเครื่องเหมือนกันนะคะสองร้อยห้าสิบแล้วก็ตัวเคลือบหกร้อยห้าสิบนะคะ ชุดนี้ก็จะอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะสองบิลก็จะรวมอยู่ที่หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบบาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นค่าเตาที่เรานำเตาไปซ่อมนะคะ เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูนะคะ ว่าเราจะเตาไปซ่อมดีไหมหรือจะซื้อใหม่นะคะ นี่นะคะ เอามาฝากกันนะคะ
ค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปที่เราจะนำมาเสนอให้เพื่อนๆนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ